กินผลไม้ยังไงให้ผอมแล้วก็ไม่เป็นเบาหวานนะคะ คำแนะนำสำหรับการกินผลไม้ให้ผอมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือให้คุณเริ่มต้นกินผลไม้เป็นมื้อๆนะคะ การกินผลไม้เนี่ยผลไม้เนี่ยดีนะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินเกลือแร่แล้วก็มีไฟเบอร์ให้คุณกินผลไม้สด แต่ผลไม้เนี่ยมันจะไม่ดีเลยถ้าคุณกินแบบพร่ำเพรื่อ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเรากินผลไม้เนาะไม่ว่าจะเป็นแตงโม สับปะรด แอปเปิ้ล สาลี่ ลูกพลับ กินแบบบ่อยๆ กินทั้งวันเดินผ่านตู้เย็นหยิบกินหยิบกินหยิบกินกินเดินผ่านนะคะ กินวันละสามมื้อห้ามื้อนะคะ แบบนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินบ่อยมากๆ ซึ่งฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ถ้าถูกกระตุ้นบ่อยๆนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยเกิดภาวะดื้ออินซูลินไม่สามารถเก็บหรือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้ แม้ว่าจะหลั่งฮอร์โมนออกมามากแค่ไหนนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้ เพราะเรากินบ่อยนะคะ วิธีการแก้ไขก็คือถ้าเราจะกินผลไม้ก็ให้เรากินเป็นมื้อๆนะคะ อย่างที่บอกว่ากินเป็นมื้อๆวันหนึ่งไม่เกินสามมื้อ แต่ละมื้อห่างกันอย่างน้อยสี่ชั่วโมงนะคะ ข้อที่สองอันเนี้ยสำคัญมากๆเลย นอกจากการกินบ่อยแล้วคำถามต่อไปก็คือกินคู่กับอะไรนะคะ วันนี้คุณครูวีนะคะ มีเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นงานวิจัยนะ แต่มันเป็นการศึกษาที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยรู้กันมาตั้งนานแล้วนะคะว่าการกินคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งย่อยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นกลูโคสคู่กับการกินไขมันนะคะ กินคู่กันอะไรบ้างที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันยกตัวอย่างเนาะ ถ้าเป็นอาหารไทยง่ายๆ เช่นผัดไทยนะคะ เป็นเส้นเป็นคาร์โบไฮเดรตผัดกับน้ำมันเนาะ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนปาท่องโก๋นะคะปาท่องโก๋ก็จะมีแป้งนะคะ ทอดในน้ำมันเหล่านี้เป็นคาร์โบไฮเดรตกินคู่กับไขมันหรือพิซซ่านะคะ คุกกี้เค้กนะคะ พิซซ่าคุกกี้เค้กก็จะมีแป้งเป็นพื้นฐานเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผสมกับ butter กับเนยกับมาการีนก็ว่ากันไปนะคะ กินคู่กันปัญหานะคะ จากในภาพนี้คุณจะเห็นได้ทันทีเลยว่า เวลาเรากินอาหารนะคะ ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยที่เขียนว่า แอล ซี เอฟ เอ นะคะ Long Chain Fatty Acid จะสามารถเข้าไปในเซลล์นะคะ เข้าไปในไมโตคอนเดรีย ซึ่งเป็นโรงงานผลิตพลังงานเนี่ยได้เลย โดยที่มันจะไม่ต้องผ่านกระบวนการมากมาย เหมือนกับฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ที่เป็นกลูโคสนะคะ พอไขมันเข้าสู่เซลล์ปุ๊บนะคะ ทันทีปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณออกไปปิดประตูที่จะทำให้น้ำตาลเข้าเซลล์ทันที จึงทำให้น้ำตาลไม่สามารถเข้าเซลล์ได้ถูกปิดประตูกั้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้น สุดท้ายถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ เราก็เป็นเบาหวาน ดังนั้นถ้าวันนี้ใครต้องการที่จะกินผลไม้นะคะ เพื่อลดหุ่นลดน้ำหนักคุณก็หลีกเลี่ยงการกินคู่กับน้ำมันต่างๆ กินคู่กับไขมันแปรรูปต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นไขมันจากธรรมชาตินะคะ คุณสามารถกินได้ คำว่าธรรมชาติในที่เนี้ย หมายถึงอะไร หมายถึงถ้าเกิดคุณจะกินมะพร้าว คุณกินมะพร้าวเป็นเนื้อมะพร้าวไปเลยนะคะ เพราะสุดยังไงคุณก็ได้ไฟเบอร์ การดูดซึมจะค่อยๆดูดซึม แต่ถ้าเกิดคุณกินเป็นกะทิ อันนั้นคือแปรรูปไปแล้วนะคะ มันจะเข้าไป เขาเรียกว่าเข้าไปในเซลล์เร็วมาก เพราะว่ามันถูกขูดถูกคั้นแล้วนะ ไม่กินคู่กับไขมัน แต่สามารถกินกับอาหารธรรมชาติได้ทุกชนิดเนาะ ถ้าเรากินแบบนี้ค่ะ คือหนึ่งนะคะ กินเป็นมื้อๆ ข้อที่สองก็คือไม่กินคู่กับไขมัน ก็จะทำให้การกินผลไม้ของเราเนี่ยสร้างความสุข สร้างการเจริญอาหาร เราก็จะได้ไฟเบอร์ แล้วเราก็จะผอมได้ด้วย แล้วเราก็จะมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณครูวีนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ